เรามาภาวนาเพื่อจะให้ใจของเรามีที่ตั้ง ก็กำหนดดูลมหายใจเข้าออก เพราะลมมันก็อยู่กับเธอกับตัวตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่กับลมก็ยังอยู่ตัวเนี้ย เราก็แต่งเขาได้ ในจำนวนธาตุในร่างกายของเราลมธาตุลมนี่แต่งง่ายที่สุดแต่จะให้มันยาวจะให้มันสั้นเร็วช้าหยาบละเอียดลึกตื้นยังไง ก็เรื่องของเรา เราทดลองดูซิร่างกายของเราในขณะนี้ต้องการลมแบบไหน ถ้าจะเทียบก็เหมือนกับยารักษาโรค ยานี่ก็ฟรีด้วย เพียงแต่ว่าต้องเอาใจใส่เหมือนยาสมัยก่อน ทุกวันนี้เราไปหาหมอหมอก็ฉีดยาให้แต่สมัยก่อนนั้น หมอจะบอกตำรายาเราก็ต้องไปแสวงหาเองบดเอง ต้มเอง กินเองเราจึงจะหายจากโรคนั้น นี่พระพุทธเจ้าท่านบอกนี่ยารักษาของเรา เราก็ต้องทำ เมื่อทำแล้วใจของเราใจคอของเราก็ค่อยดีขึ้นมาดีขึ้นมา ความคิดที่จะเบียดเบียนตนก็ไม่มีความคิดที่จะเบียดเบียนผู้อื่นก็คิดว่าจะเบียดเบียนทำไมมันได้อะไร เรามีความสบายอยู่ภายในแล้ว นี่เรียกว่าความดีของเรา เราไม่ได้เก็บไว้เฉพาะของเรามันก็แผ่ออกไปยิ่งแผ่ออกไปเราก็ยิ่งมีมากขึ้น ถ้าจะเทียบเหมือนกับ แสงเทียนเราก็จุดเทียน เห็นคนอื่นเขาไม่มีเขามีเทียนแต่เขาไม่ได้จุดเราก็จุดของเขา เขาก็จุดต่อไปต่อไป แต่แทนที่เทียนของเราจะหมดไปมันความสว่างก็มากขึ้น เพราะฉะนั้นพยายามดูแลจิตใจของเราดูแลลมหายใจ ให้เป็นที่อยู่ของใจ <coughs> ให้มีที่อยู่ในปัจจุบันที่สบาย ไปไหนก็ไปด้วยกันแต่งที่ไหนก็แต่งได้ เรียกว่าเรามีเพื่อน เมื่อภายในของเราดีแล้ว ภายนอกก็พลอยดีไปตาม ถึงแม้ว่าคนอื่นเขาไม่ดีแต่เราดี เราก็อุ่นใจในความดีของเราได้ ส่วนคนที่รับกระแสความดีจากเราก็ยินดีรับ เขาอนุโมทนา เรียกว่าความดีของเรา มันจะมีโอกาสที่จะไปออกไปได้ ต้องพยายามดูที่ต้นเหตุก็แล้วกันรักษาต้นเหตุให้ดี แต่ต้นเหตุดีปลายเหตุก็ต้องดีด้วย